ตอนนี้รถมาถึงแล้วค่ะ พาคุณแม่ส่งโรงพยาบาลอีกจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พบพ้อกับย่าศรีกินแซ่บจ้ะ ตอนนี้ย่าศรีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็เพิ่งจะลงคลิปไปเนาะ กำลังนวดให้กันอยู่ ให้คุณแม่อยู่ ก็หายใจไม่อิ่มนะคะ อยู่ไม่ได้ ก็เลยต้องมาโรงพยาบาล ย่าศรีอยู่ร้านค้าสวัสดิการของโรงพยาบาลนะคะ รู้สึกหิวจ้ะ มาหาแนวกินจ้ะ มาหาแนวกิน มื้อเช้าได้แต่กาแฟ เที่ยงกับกาแฟ <laughs> ก็เลยรู้สึกหิวจ้ะ ก็ตอนนี้คุณแม่ไปเอ็กซเรย์อยู่ค่ะ ไปเอ็กซเรย์อยู่ ดูปอดจ้ะ ดูปอดเนาะ หมอก็ฉีดยาให้ค่ะ ให้ออกซิเจนมานำรถนะคะ มานำทาง ก็เรียกรถกู้ชีพค่ะ ต้องหาสาเหตุให้ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นทุกมื้อเลยค่ะ เป็นทุกวันที่หายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก ต้องนวดหลัง ต้องกินยา หายใจไม่อิ่ม ก็คือถ้ามันเป็นบ่อยๆ เป็นทุกวัน ก็ต้องหาสาเหตุเนาะค่ะเนาะ คุณหมอก็เลยเอาไปเอ็กซเรย์ดูปอด แล้วก็เพราะเมื่อวันก่อนก็มาค่ะ มาโรงพยาบาลนะคะ วันที่ 3 มาวันที่ 3 เว้นวันที่ 4 วันที่ 5 มาอีกแล้ว เมื่อวานนี้ก็เกือบจะมาอีกแล้ว เพราะว่าหายใจไม่ออกค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ให้กำลังแรงใจย่าศรีและคุณแม่นะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านด้วยหัวใจเลยค่ะ แล้วก็กัลยาณมิตรพ่อแม่พี่น้องก็บางคนก็เป็นแค่คนรู้จัก แต่ก็เป็นยิ่งกว่าพี่กว่าน้องอีกนะคะเนาะ ให้กำลังแรงใจกัน ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักที่ให้กำลังแรงใจ ย่าศรีก็ขอให้พรให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆเด้อค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อค่ะเด้อ อย่าจน ไม่ให้ต่ำกว่าคน ไม่ให้จนกว่าใคร ย่าศรีก็ดูแลแม่ก็เฮ็ดดีที่สุดที่เฮาสิเฮ็ดได้นะคะเนาะ เหนื่อย เหนื่อยก็ต้องอดทนนะ ท้อแต่อย่านาน ท้อได้แต่อย่านาน เพราะเราต้องมีพลังและกำลังใจสู้ต่อไปในวันที่เราประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ดีนะคะ ที่มันทำกระทบจิตใจหรือว่าทำให้เราเหนื่อยและท้อ แต่ว่าเราต้องสู้และก้าวข้ามกับมันไปให้มันได้ ย่าศรีขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ทุกกำลังแรงใจที่มีให้ด้วยหัวใจที่ปรารถนาดีต่อกันเนาะค่ะเนาะ วันนี้ย่าศรีก็มาอัปเดตอาการของคุณแม่ค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้ย่าศรีก็ หาแนวกินก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้องเติมพลังงาน <laughs> ต้องเติมพลัง เพราะว่าย่าศรีเป็นเสาหลักของครอบครัว จะต้องดูแลหลายๆคน หลายๆชีวิต ก็ต้องสู้ต่อไป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเนาะ มันเป็นอีหยังที่แบบ เฮาเว้าไปมันก็ ถามว่าความท้อนี่มันมีบ่ มันสลายแล้วค่ะเนาะ คันเฮาท้อแล้วเฮาจะไผสิมาสู้แทนเฮา ได้หลายๆชีวิตเนาะค่ะเนาะ ย่าศรีก็สู้ สู้ให้ถึงที่สุด จ้ะ ดูแลคุณแม่ไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ บางครั้งมันก็ล้น มันล้นมา ล้นในหัวใจ บางครั้งมันก็เอ่อขึ้นมาเอง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ทุกกำลังแรงใจ ย่าศรีก็มาขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ